นี่ เห็นแล้ว <laughs> น้ำ มาเบิ่งนี่ก็เห็นดอกหนึ่ง
อันนี้แนวมานี่นะ เอานี่แนว
โอ้ย
เอาแต่ตีนนี่ไปถิ่มในน้ำ
มีแต่ละตุ้ยเก็บบ่วะนะ
โอ้ย เอาจิ้มนะแม่
โอ้ย สักหน่อยเนี่ยแต่ตีนเหยียบซะ มันบ่มีหมู่นะ
เด้หมู่มันในกระตาเจ้านะ
หมู่ในกระตาเจ้าน่ะเด้ เต็มอะยะอยู่
มันดอกน้อย
กินดิบซะ จ้า
ใส่เต็มกระตาบ่
เต็มลงพื้น
เออ เต็มลงพื้น
เป็นวันมันก็สิกินมันอยู่
คืองามแท้
เกิบก็ได้เทื่อ มันบ่อยู่ตีน มันบ่ทัน
โอ้ย กระเป๋าคืองามแท้มื้อนี้
โอ้ย กระเป๋าเป็นแล้วมันมาเฮ็ดหมู่ใหญ่วันนี้นะ
เออ นั่นๆ เนาะ อ่ะ สบายดีตอนเช้าพี่น้องเอ้ย พากันเข้าป่า
มันอยู่ให้แต่เอาตีนมาถิ่มให้น้ำ ให้น้ำกินตีนนี่มันสิเปื่อยออกเบิดแล้ว เอามาเกิบแต่มันใส่บ่คน มันบ่ถืกกันกับตีน พวกเข้าไปแล้วถ้อยออกโฮโฮโฮ
มาทั้งหมดสี่คนพี่น้อง นางทูน นางตุ๋ย บ่าวเอื้อ
นี่กูดูดงเมื่อก่อนดอนแต่นี่มันได้เฮ็ด
เออ ไปไปไป เออ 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 อันนี้คือเก็บลำ ซุมเพิ่นเก็บเมื่อวานนี่พี่น้อง จนมันเน่าอ่ะ เนี่ย <laughs> นี่นะมันเน่าไปเลยพี่น้อง เห็ดปวกนะ โอ้ย นี่มันเน่าหมด
อย่าไปให้เขา
อ้าว มาตื้มกันพอได้ตำ
น้ำ หน้าดอนที่เขาว่ามันจึงได้เฮ็ดนั่น
ผู้ ดอนเลย ฮอดกองหินแล้ว
โอ้ย ฮอดรถเลยบ่ เอารถมาเพื่อเอาไก่ป่า เพราะมันไม่ไล่ตัวมันได้
แล้วพากันไปเอาในไสอันยุ่มหนึ่งนี่นะ
ป่าอยู่นะ ครับ ใหญ่ทางเก่ามาต้นๆ นั่น
ผู้
มันเอารอหาเห็ดปลูก เห็ดไข่ เห็ดไข่ เห็ดกล้วยนั่น สะท้อนนะสิว่าได้ บ่แม่นยุ่มเดียวได้ นี่ได้สองบ่อนได้เพื่อนนี่นะ
ป่า
บ่อนหนึ่งได้สองตูม
เออ โอ้ย จังว่ามันสิออกมื้ออื่นบ่จ๊ะ
นั่นแล้ว ก็ยังว่าอยู่เห็ดมันยังบ่โต
เนาะ เห็ดมันกำลังอยากออก
มื้อนี่ไง แค่เข็มเรา
เออ
หากวันเมื่อวานบานมันเยอะมันเยอะ
บานแล้วมันถืกผล
น้อย ข้าผู้ไม่โจมไม่จ่าดีกว่า งานสัตว์นี่แหละผู้เลยจะออก
โทรหาผู้
ตอนนั้น ผู้ยางไปผู้รถเข้ามาจอดเองผู้ บอกว่าเข้ามาตะก้า
ไปตามหลังแม่นางนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่านางหมาน สิว่าหาเห็ดก็เดินตามหลังกันอีกแหละเนาะ ย่างแถวหมู่นี้แหละพี่น้องเอ้ย คือว่าพอได้เก็บ คันว่ามันบ่ออกผัดเถาบ่ บ่ทันพ้น ผู้ เอากระสอบมาหยัง มันเสื้อเห็ดพี่น้องเอ้ย มีได้เห็ดเด้ เห็ดไก่ออกก็ได้ ออกพอซื้อมัน
เห็ดมีเนาะ พากันมาหาหยังเลาะป่านี่
คันว่าบ่ออกแล้วผัดเก็บอยู่หมู่บ้านนี่ มาเก็บสุกมาจังได้
ยังแข้งกระดานกูหลานนี่แหละ มันออกมามื้อเช้าเนี่ยไปบีบให้กินซะ รู้สึกมันนอน
เกิบก็บ่ใส่เนาะ จังได๋ก็เหยียบน้ำ
ก่อนจะเฮาออกไปเอาอยู่กับน้ำมาไว้บ่มกินน้ำ
เอาเลยมาเก็บ
มันตัดปีแล้วก็มันบ่ทันเบิดเลย เพราะว่ามันบ่ดกสีเด้
โอ้ย มันเน่าเบิดแล้วบ่
บ่ ฮะ ไม่ใช่
ฝนตกแฮงบ่ทางนี้
ฝนตกอยู่นะหม้อนี่ ฝนตก เจ้าว่าฝนบ่ได้ตกบ่คือดีนั่น
ตกอยู่
ข้อยกำลังว่าให้มันแห้งๆ เด้อ นะ ตรงจิตตรงตอน
มันบ่แห้งนะ มันแฉกแฉกแฉกอยู่ซื่อ
ๆ แฉกแฉกแต่ว่ามันแฉกเรื่อยๆ มันได้กบ นางตอนหัวเข่าลีลอนอยู่ไป แต่ว่าเต้นกับเราเบิด
กลางค่ำกลางคืนแล้วนางบ่ได้หลับบ่ได้นอนบ่ได้อยู่เด้อพี่น้อง
โอ้ย คนนะตอนก็ว่าโทรศัพท์กับเจ้าเลยมันก็แห้งเจ้า ตรงนี้ตอนหัวลูกจีได้กบโตบอกว่า เออ โอ้
อ้าว แล้วมื้อไปใส่เบ็ดน่ะ ไปใส่ทางใดคืออันพากันได้แท้มื้อน่ะ
ใส่ในต้นหัวยอดว่าไปคิดนั่นใส่แต่ในพระนี้บนนอนตีมันบ่ได้ไปตั้งได้แล้วก็ยามเอายามเอา 2 ทุ่มนะมาแล้ว เต็มคลองแล้วหมดเยอะแล้วมา
บัดเฮาไปคิดเบ็ดนำนะ บ่เห็นได้
ตามนี้ยังบ่ทันได้เห็ดคันเบ็ดป้อนลูกน้ำแต่มาลอกกินเลย เห็ดชุบลงไปเลยกินเลย กดเอาอีกแล้ว
มันไม่ใช่ดวงของเรา
แต่ว่ามันไม่มีขี้เดือนนะ ไม่มีไส้เดือน มันหมดก่อน มีไส้เดือน โอ้โห จะเอามาได้ไหม
ว่าอยากไปใส่เบ็ดกับเจ้าน่ะก็ยังบ่ได้ไปจักเทื่ออยู่
เอาไปมือมันบ่มือถ้าว่าเสือต้องเข้าเยอะค่ะ ไปเชื่อเบ็ดก็ยังมือ
อุ้ย เพิ่นว่าปะปะเมือ แล้วก็ลาวคือสิบ่ได้ขี้กระเดือนหลายดอกว่ะ แล้วก็เลยเหมือซะ
ขี้กระเดือนนั่นน่ะ หนามันลายอยู่ เขาขุดเอาซ้ำหล่นอยู่ เพราะว่าคือว่า ถ้าเจอลงลายเพิ่นละ มันไปแบบเธอเป็นกบแน่แหละ กบนั่นกะ ก็เจอจากล่างเลยได้ 10 กว่าตัว กบนั่นก็เจอน้องเห็นแล้วได้ 10 กว่าตัว สองน้อง เบ็ดมีได้หลายนะ เจอเบ็ดกบในหอด 10 ลาย
ไปไกลแล้วก็กินเป็นห่วงรถ คันไปไกลก็ได้
ก็บ่เอาไป เอาอีห้างนะไป
จักแล้วมันบ่ได้เตรียมพร้อมเดี๋ยวแล้วไฟเกาะไฟโคมก็บ่มี
ไปก็สิไกลยังรถนะ นั่งอยู่กับ นั่งเลาะไปเลาะมา นั่งกันอยู่ในรถ
เออ
มองดูไกลๆนะ ใส่เบ็ดก็ใส่นั่นไกลๆ ว่าเฮาคิดในต้องขาดนะ นั่งก็อยู่ในพลันนี้ นั่งกับลูกขึ้นไปอยู่ในรถลงมา
ปุดขึ้นปุดลงอยู่บ่ เป็นห่วงรถพี่น้องเอ้ย ไปทางใดก็ได้
มึงย่อเอารถบ่ กูสิห้ามลัดวันนี้มึงมาละ มึงมาจอดรถประตูโฮคาราสุกเด้อ มึงมาจอดรถไว้ด้านประตูโฮคาราสุกทางเมือบ้านอันนี้เด้อ ไปเฮาข้างเตอร์อีกก่อน มีต้องยอม มันมีได้จังบ่นอนท่า มันอ้อมอื่น ป้าว่าไปกูถูกแต่เช้านะ ไม่แดงนะไม่แล้ว แต่ไม่ว่าคูณเราพูดยางคือกระติกไปโคตรอีก เราเลาะโทรแล้วก่อนนะ
โอ้ ว่ามันเล่าอันถือไฟโคมไปนำบ่
บ่แล้ว แล้วก็สิเก่งกันนะพ่อ
ห่วย เอาบ่ได้แล้วคน ถือไฟโคมไปนำพุ้นแล้ว
โอ้ย เราก็บ่เก่งขนาดนั้น เราก็เฒ่าแล้ว
ก็เขาบ่เฒ่าแล้วยังถือไฟโคมเงาะเงาะไปแต่เช้าแล้ววะ เฮาว่าหมาน
แล้วยางลัดขึ้นไปทางบ้านเฮา เอาเฮ็ดเอา
แต่ทำซอดทำแซ่บนี่ก็บ่ได้มีเห็ดมีฮ้อนบ่
ทำเนี่ย ไปให้เราทำเนี่ย สองวงผักขากะเบิ่งหมดแล้ว ขนาดอีทูน
เนาะ ก็ยังยอม ขนาดนางทูนยังยอมพี่น้องเอ้ย
จักดอกมันก็เอามาโยนใส่ให้ก็บ่เห็นจักดอก โอ้ มันมาเป็นแล่นไปนอนขายมันออกมือจะเอาทำนี่วะ
เห็ดมันกำลังพ่นพี่น้อง
แต่เก่านะ เขาเลาะมันนี่ไง นี่หัวก็เต็มอยู่ มันเลาะพอได้เนี่ยเนาะ หึ แต่ว่าไผก็บ่ได้เนาะ เห็ดนะเนาะ
เอ้า มันบ่ทันออกเลย
เห็ดนะมื้ออื่น มื้ออื่นนะ โอ้ย แซนแลนเจ้าเลยเป็นผู้บอก ก็ซั่นก็บ่ได้มาดอก
อ้าว เฮ้ย
คันเจ้าบ่บอกแล้ว คิดว่าคันบ่อยากไป บัดยันว่า โอ๊ย ไม่นอนทับคอตาย นำว่าเห็ดเผิ้งออกไปเขาได้อยู่ว่าบ่ไปบ่ ตัวนี้แล้วว่าคนอื่นแล้วบ่ไปบ่
อ่ะ ก็พอแกงคือเมื่อวานนี่
ไปย่างเบิ่งบ่ไปบ่ พูดว่าไป ไปก็ไป
อีหยัง
นั่งก็ว่าไปแล้วก็จังได้ว่าย่างรีบๆ ไปหาเห็ดเผิ้งก็บ่เห็น แล้วก็ย่างตามทางสิออกสอดทางแดดจังดีเก้มาเดี๋ยวนี้ ว่าย่างเด้งๆ ก็ว่าเรียกเข้าไปไปว่าเห็นซะ
เห็ดร้อนๆ อยู่บ่
ก็บ่ได้สิแตกดอก
เออ ได้แกงบ่เมื่อคืนนี่
แกงแล้วยังเต็มถ้วยอยู่ในตู้นะ เมื่อจังสิแตก
นี่ โอ้ย
กระเดานั่นกระหาบหนึ่ง
โอ้ย
พูดเอาลงจะได้โพดแล้วก็ยื่นขึ้นมาแล้วก็เผากินอีก ทูน
มันขม
อีมันลาย เห็ดเผิ้งกระตาใช่สิกินเบิด
โห เป็นลาย เฮ้ย ไปเบิ่งอันเห็ดหน้างัวเจ้าดูเฮ้ย
กินสามคนมันสิเบิดบ่
ไปไปไป มากินอยู่เฮือนพุ้น ตัวมันแกงแล้วนั่นแล้ว
ไปเอาไก่ก่อน ข้างๆ ไก่ยังมา เจ้ายังบ่ทันได้ลงเบิ่งเห็ดตามเขามาออกอยู่ข้างหน้าเฮือนนะ
โอ้ ไปไปไปซะ โอ้ นี่นั่นแหละพี่น้อง
สบายดีจ้าทุกคน
คือดอกไงแท้
ดอกไงไง
บ่มีบ่เห็ดถ่านเห็ดเทิน หามึงดู
ว้าย เห็ดกิโลเท่าศอกโต หาบ่เห็นหูคือเขา
ยอมกินเมื่อคืนนี่โตละอันนั้นก็อิ่มอยู่ได้ละตุ้ย
เอาแต่ในไก่หัวนะ บ่ได้เอาไปไก่ ไปไป
เห็ดนั่นแหละ
แต่นะ มันจะจอดรถแล้วใช่ไหม มันขี่ฮอดบ้านแล้วนี่มันขี่รถเอารถ
ไปไป
บ่เว้าแล้วอันนั้นน่ะ ไว้เดี๋ยวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ฮอดหันฮอดนี่แล้วเฮาละจ้า ค่อยเป็นค่อยไป เอาเห็ด เห็ดเจ้าสิแตก
อีอยู่นำคอยตีเห็ดเหรอ
เอาใส่กระตาน้ำมาเด้อ
เอา
เอ้า คือมีไปทางมันเป็น
โอ้ย อันนี้แหละมันแปดอันนี้ถ้าเบิ่งโลด
นี่นะแปด
เออ ถ้าเบิ่งโลด
เออ โอ้ อีเงาะคนสิตกคอน โอ้ย ไม้ดอกเด้อแม่นาง
โอ้ย มันบ่ได้ดอกเด้อ
อย่าได้คอนเทนต์เด้บ่
เฮ้ย เฮ้ย นั่นแหละดอกหนึ่ง
นี่นะแม่แตงนะ มันก็ฉลาดนะ มันเอารถไปไว้ที่บ้านแล้วมันก็มารถ
ปีเลอ ปีเลอเหลืองนะ
เกือบก็ตีกับมันคือมา
งาม
เข้ากันเด้อ โอ้ย มาเอาเห็ดตากได้บ่ มันนาวปีกายนี่
หากินง่ายอีกอะ ใส่ บ่แม่น
เห็ดหลังแตะ
ใช้ไปเอาทางใดอีก เห็ดหยังซั่นนี่ เห็ดดินหลังแตก
ก็ตายแล้วหมู่เดียวนะ
ล็อตนี้บ่
เออ
ล็อตนี้ก็ล็อตนี้
เนี่ยมันโหลดน้ำใส่แล้วมันจะกินไปว่ามันน้อยอยู่ที่นี่ มันเริ่มกินดินมันดินน้ำ
นี่ฮั้วตัวนี้ละตุ้ย ฮั้วตัวนี้ มันมีส้นน้อยหนึ่งนี่ ผู้ใดก็บ่เข้านะ เห็นบ่รอบก่อนเขาเข้าไปเอาว่าซั่น ยัง
ไกล
ไกลบ่
มันจะขี่ไปงัวเจ้าแล้วน้ำใส่
เบิ่งด้วยนะ
ไปเบิ่งเบิ่ง
นี่บ่อนข้อยเก็บรอบก่อน
น้อย
เห็ดปวก รอบก่อน แถวนี้ออกหมดครับ แต่ว่ารอบนี้ยังมีสมอย นางกำลังจอบไก่ป่า เกิบก็บ่ใส่ เห็ดก็มีได้
น้ำ เสียงตกแล้ว
เสียงตกดังปุ๊โลด
ไปแล้วเพิ่นตกปุ๊บลงมา แม่บ่เริ่มตา เริ่มตาปานนี้
เกิบก็มีใส่
เข้าไม่ตู้ของนี้ไม่ใช่นะ เจ้าเขาเต้นเนี่ยมันเอาเห็ดต่อเห็ดอันนี้ดินกำลังแตะนี่มันแยะอยู่นี่
โอ้ย แล้วอย่าขึ้นบ่ เออ มื้ออื่นจังมาเอาซะ มื้อนี้มัน
แต่มันอยู่ยาเคียวนะ
มิดสมอย
เอานี่
เสียง
เอานี่
ไป แยกย้ายกันพี่น้อง
เอานี่ เก็บเห็ดบ่ ย้อยเน่า
หานางทูน เอาเดี๋ยวกลัวหญ้าลีแพะนี่หลายแต่ละตุ้ย เจ้านั่นแหละ
มีคนมันยุ่มอยู่แล้ว
บ่ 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 บ่
มีคนมันบ่ได้เลิง ต้มกินยาลีแพดี หียุหียุม สายยกสายยาน สายเยอะสายโยง
ถ้ามันดีนะก็ต้มกินสิ
สันไม่ได้ยานจ้า ของสันยังฟิตอยู่จ้า
ยังฟิตๆ อยู่บ่
จ้า
ยันว่าเฮอได้ผัวหลาย
ฉันยังไม่เคยมีผัวมาแต่เมื่อเกิดได้ใหญ่โตจ้า
ฉันเอาเฉย
ก็ยังไม่ได้เอาใครจ้า
ๆ แม่นบ่ โอ้ย น้ำหยดใส่โหนี่
มึงดูเห็ดนางเขียวนี่
ได้แต่รอบนั้นก่อนพู้น แล้วก็แล้วเลย ปะ มันมีได้ดอก
ซ้ำนี่ล่ะ ไม่ ถ้าว่ามันลกออกก็บ่ได้ยินแล้ววะ ปลายปลาที่เขามันบดแห้งแล้ว
ได้พอซื้อพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกก็ได้
ได้แต่พอซื้อตะลือตะลือ โอ้ย ถ่านางงามพู้นแล้ว
เออ
นางงามมาพู้นจะสิได้
ซ้ำนี่
นางงามมาพู้นแล้วจะสิได้กินเห็ดปวกเฮ้ย
พอแต่ได้ซื้อ
ถ่านางงามเฮ้ย
ไปไปไป ข้อยสิเข้าไปเบิ่งอัน
ขี้ไล่ขี้เล่ไปหาเก็บเห็ดปวกเห็ดเปกได้ได้ ได้บ่
สิไปหาเบิ่งอันดอนหอ งามนี่ ดอกมันเริ่มเฮิ่มเลยนี่ เห็ดไข่ เธอดูสิ สวยจังเลย ไม่รู้สิ เก็บไหม
น้องเฮานี่
น้องเฮานี่
ไม่ให้เตะกลับนะจ๊ะนะ น้องเฮานี่แต่ไม่ให้เตะกลับนะจ๊ะ
แล้วถ่าอยู่รถแล้ว
มันเว้าบ่
จักแล้วเหย ขอแล้วเว้า
ยายข่อยเอานี่เลยตาดนะ
นี่ชุข่อยเอา
นี่ข่อยเอานี่
โอ้ ในนี่นะชุข่อยเอาอันนะ
โอ้ย นี่ไปจุ่มใหญ่นี่ข่อยเอานี่จานนะ
ข่อยเอาเห็ดอันข่าในนี่นะ
เห็ดข่าน้ำใหญ่มาเอา
บ่ ในหม่องเจ้าซี่นั่นแหละเห็ดข่า ชุข่อยตัดเอา ตัดเอา กลับบ้านเถิดพี่น้องเอ้ย มีมาน มีมาน
เท่านี้ เท่านี้
หยุด
โอ้ย มันไปหอดน้องเฮ้ยเมื่อยแล้วก็ มันสิไปจอดอยู่หอพุ่น รถนี่เฮาขี่บ่ซิ
มีเห็น มีเห็นพี่น้องเอ้ย สิไปหาเจาะเบิ่งเห็ดไข่มาหมอแม่ๆ ในอันหลังดอนหอก่อนหน่อยหนึ่ง
มันหาแกงหอยกินจะมาบก
เอาได้หอยบ่
เอาก็ได้วะ
เอาก็คืออยู่ได้ซะ แกงให้มันแซ่บๆ เด้อ
เอาแม่กระโบงนี่นำมาแล้วแล้ว
บ่ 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 เจ้านั่น
อ้าว รถมันอยู่ไสซะ
มันเมือแล้ว
มันไปจอดรถมันในไส มาเมือกะโทรบอกกะวะ
ไป
นี่เด้ ฮอยรถมันจอดในนี่ตะกี้นะ หน้าตุ่มเอ้ย
มันฮ้องจนดากออก
ฮ้องจนเมื่อย ไป
มันเด้นะ เห็ดนะ นะไม่ตื่น
เห็ดปีเลอ
ที่เบอร์ก็มาแกงใส่กัน
บ่
ข้อยสิจะกิน
ข้อยสิมากินแกงเห็ดเจ้านั่นแหละ แกงเห็ดขมน่ะ เอาคุณยายเสิร์งเจ้านี่
ทางมีดนั่นนะ
เซอร์
ดำกุลือนะ
เฮ้ย จะมันคือ คนละจอบซ่องอยู่แถวนี้ก็บ่ออก
เมื่อยนะกินกูจะปาไฟฟ้าอยู่นะดิ
นี่ก้นครัวเจ้านี่แหละ นี่ดิ
นางงามบ่ได้เข้า มื้อวานนี่ก็นางบ่เข้า
เออ นี่ดอกหนึ่ง เห็ดไข่ ทุกคน เห็ดไข่หรือเห็ดหน้าเขียว เห็ดหน้าเขียว ดอกเดียวอะ ดอกนี้คือเน่านะฮะ เนี่ย โอ้ย ดอกอยู่คู่มือคู่มือกับเน่าเนาะ เห็ดแดงเหรอ ประมาณพี่น้องมื้อนี้ ไป นะคะ ก็สิออกแต่ป่าแหละพี่น้อง มาหาอยู่แถวหลังบ้านนางตุ้ยก็ได้เห็ดไข่สองสามดอกเนาะทุกคน ก็สิได้อวยเมือ ใส่เบิ่งเห็ดซะก่อน นี่ เห็ด ประมาณปานใดเนาะ เบิดสุขุสุคน คลิปนี้อำลาพาจากก่อนละกันนะพี่น้องเด้อ ไปแล้วเด้อพี่น้อง สบายดี มาหาอันหลังบ้านก็บ่มี โอ้ย